สวัสดีเพื่อนเข้ามาใหม่ทุกท่านครับ มาพบกับเกม Fishing Planet นะครับ ให้เราล็อกอินกับ Google ของเรานะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งชื่อตัวละครนะครับ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ที่จะตั้งชื่อแบบไหน และใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับ ผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์พร้อมดาวน์โหลดฟรีได้เลยครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็จะตั้งชื่อเป็น The Q ครับผม ล็อกอินเสร็จแล้วเรากดเข้ามาเลยนะครับ มาพบกับตัวละครที่เราจะเล่นนะครับ ก็เป็นตัวผู้ชาย แล้วก็มีตัวผู้หญิงนะครับ ส่วนนี้ก็คือใบหน้าของผู้ชายนะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นทรงผมนะครับ ส่วนข้างล่างของใบหน้าจะเป็นสีนะครับ เป็นสีผิวคนนะครับ เราใช้สีดำไปก่อนนะครับ มาดูทรงผมกันบ้างดูนี่มี3ทรงนะครับ ส่วนข้างล่างสุดก็จะเป็นกางเกงครับ กางเกงก็มี3ตัวเหมือนกันครับ ส่วนผมก็จะเอาเป็นตัวผู้หญิงนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงเล่นนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเปลี่ยนใบหน้ากันหน่อย เอาหน้าแบบเรียวๆนะครับ หน้าเรียวนิดนึงแหมทรงผมเอาทรงยาวๆนะครับ เอาสีส้มๆ ดูดิไฮไลท์แล้วนี่ กางเกงด้วยเปลี่ยนหน้ากางเกงกับเสื้อ โอ้ ฟอร์แมตเข้าครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ มาเจอด่านแรกของเราครับ ทำตามที่ตัวเกมแนะนำก่อนนะครับ เขาแนะนำให้เราโยนเบ็ดไปเนี่ยนะ แล้วก็โยนไปครับ นี่ แล้วก็แค่รอนะครับ รอให้ปลาเข้ามากินเหยื่อ เมื่อปลาเข้ามากินเราก็กระตุกเลยครับ แล้วก็หมุน ตัวเกมจะแนะนำให้เราอยู่นะครับ นี่2ครั้งนะครับ เขาจะแนะนำมา2ครั้ง นี่ แล้วก็โยนไปใหม่อีก ปั๊บ นี่ แล้วก็กระตุกแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับ ตัวที่2ของเรา ได้ตัวที่2แล้วเขาแนะนำให้เราย้ายหมายนะครับ ย้ายหมาย ย้ายที่ครับ มาย้ายที่มาแล้วก็หันกลับหลังเลยครับ เห็นไหม ตรงกองนี้เป็นกองเหยื่อนะครับนี่กองเหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนครับ เหยื่อฟรีครับแต่หมดแล้วเราก็มาเอาใหม่ได้นะครับ เอาแล้วเราก็เปลี่ยน แล้วเราก็ไปลองดูครับ ลองหย่อนไป ปั๊บ เราคลิกเข้าไปดูครับ นี่เห็นไหมป่อมเรานอนครับ เนื่องด้วยสายเอ็นมันยาวไปนะครับ เราก็เก็บกลับขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ปรับใหม่ ปรับให้อยู่ที่50เซนนะครับ นี่พอดี แล้วก็หย่อนไปใหม่ครับ ปั๊ม รอให้ปลาเข้ากระตุกแล้วหมุนเลยนะครับนี่ เห็นไหม กระตุกแล้วหมุน ปึ๊บเข้าแล้วครับเนี่ย ช่วงแรกๆนี้เขาจะแนะนำให้เราทำก่อนนะครับเราก็ทำตามเขาไปก่อนครับผม นี่ทำตามไปก่อนเขาให้ออกแล้วก็ออกมาก่อนนะครับ ตอนที่เราออกมานี่แหละตอนนี้แหละสำคัญเราเข้าไป ที่ร้านค้าเลยนะครับท่านผู้ชม เข้าไป ซื้อกระชังปลาไว้เลย เพราะว่ากระชังเดิมมันจุได้แค่2 กิโลนะครับ เราไปซื้อเอาที่จุได้4 กิโลไปเลยครับรอบแรกนะครับ แนะนำเลยครับ นี่นะครับ มาซื้อเอาตรงนี้นี่ ซื้อเอาเลย200 บาท ซื้อแล้วเฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนนี่เราก็มาดู อยู่ตรง home นะครับนี่เห็นไหม นี่ตรง home นี่ home แล้วก็กดเอา เราดูครับตัวไหนจุได้4 กิโลเราก็เอาตัวนั้นแล้วก็ double click เข้ามาเลยครับ แล้วก็ไปลองตกกันเลยนะครับนี่ มาที่หมายเดิมนะครับหมายตรงสะพานนะครับ สะพานไม้เราจะปรับด้วยนะครับเดี๋ยวจะปรับให้มันเหวี่ยงไปได้ไกลกว่าเดิม จากที่เราโยนไปแค่ใกล้เราก็ปรับให้มันเหวี่ยงออกไปจาก11-12 เมตรนะครับนี่ผมได้13 เมตรนี่ครับ เห็นไหม จากนั้นเราก็รอมันเข้าแล้วเราก็ตุกหมุนเลยครับนี่ เห็นไหมเราจะมีตรงหมุนออโต้อยู่ กระตุกฝั่งนี้แล้วก็หมุนออโต้เลยนี่มันกินแล้วกระตุกแล้วปึ๊กแล้วก็หมุนออโต้ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวที่1ตัวที่2ผมจะรีให้เร็วเลยนะเพื่อไม่การเสียเวลา เนาะ มัน4 กิโลนู่นกว่าจะเต็มผมจะรีไปก่อนนะครับ แต่ของเราปรับได้นะครับนี่ลืมบอกท่านผู้ชม เราปรับได้เลยนะครับนี่ ตรงสันนูนๆของเขานี่คือช่วงปลากินนะครับ ช่วงลาบๆลงมาปลาไม่กินนะครับ เราปรับได้เลยครับนี่ บ่อแรกสามารถปรับได้เลย เนาะ เห็นไหมเดี๋ยวผมลองปรับให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเริ่มเข้าแล้ว แต่มันจะมีตัวที่ แบบที่เรายังไม่ซื้อบัตรนะครับเราไม่สามารถเก็บได้นะครับ นั่นเพิ่งว่าวเสร็จก็มาเลย เห็นไหม ท่านผู้ชม โอ้โหว่าวพนวะ เพิ่งพูดเสร็จนะครับมาเลยเราไม่ต้องเก็บนะครับเราทิ้งไปเลยถ้าเก็บเราจะเสียตังค์ฟรีเราก็มากดซื้อ ตั๋วก่อนนะครับ เพราะเราจะได้เก็บปลาตัวใหญ่ได้ด้วยนะครับ ไปลุยกันใหม่ นี่ เพิ่มแบบรวดเร็วเลยครับ เห็นไหม มา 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 มารีมาตัวเกินหน่อยเหลือตัวสุดท้ายแล้ว มาครับตัวสุดท้ายของเรา ได้พอดีครับตัวใหญ่ครับนี่เห็นไหม ตัวสุดท้าย4กิโลเต็มพอดีเลยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปของผมจนจบครับฝากด้วยครับฝากติดตามกันด้วยครับ คลิปต่อไปก็จะซื้อเบ็ดนะครับแล้วก็หาเงินให้ได้เยอะๆครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนทำได้แน่นอนครับมีตังค์ซื้อเบ็ดเหลือๆครับขอบคุณมากครับ